ทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ cruiser ที่เรียกว่าโคตรหล่อสุดๆ รุ่นหนึ่งในโลกใบนี้เลยครับ ที่สำคัญนะ รถรุ่นนี้กำลังจะเปิดตัวทำตลาดในบ้านเราเร็วๆนี้ด้วยครับ แล้วเราก็ได้มารีวิวเรียบร้อยแล้ว Indian หนึ่งร้อยเอ็ด Scout ครับ ตัวท็อปตัวพ่อของตระกูล Scout วันนี้มาไกลเดินทางท่องเที่ยวเพื่อจะนำ feeling มาเล่าให้ฟังครบทุก ๆ อย่างครับ ถ้าคุณกำลังสนใจรถรุ่นนี้บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ครับ
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ เอเนออสให้คุณสนุกพุ่งไปในทุกเส้นทาง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
สายลมปะทะใบหน้า กลิ่นแก๊สโซลีนและคาร์บอนไดออกไซด์ อะดรีนาลีนหลั่งกระตุ้นหัวใจ เสียงกระหึ่มของท่อไอเสีย ทั้งหมดนี้คือจิตวิญญาณแห่งการขับขี่ ที่เรียกร้องให้เราออกมาเดินทาง
I'm gonna scream like a hound. But you just won't let me
ประเด็นที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องของดีไซน์ครับ อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ Scout นั้นครบรอบ สิบ ปีครับ Indian เขาพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง พอมาถึงโมเดล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องโครงสร้างเลย นั่นคือจาก main frame เดิมที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ เปลี่ยนไปเป็น main frame แบบท่อนะ ตัว swing arm ก็เช่นเดียวกันครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สังเกตว่าดีไซน์นั้นจะมีความ compact กระทัดรัดมากขึ้นครับ เฟรมเปลี่ยนไปตำแหน่งของการวางออปชันต่างๆ ปรับเปลี่ยนไปจากเดิม หล่อขึ้นกว่าเดิม เพียวกว่าเดิม น้ำหนักลดไปได้ถึงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากโมเดลเก่าครับ หล่อขึ้นแล้วยังขับขี่ได้ดีมากขึ้นด้วย เมื่อเราขึ้นมา control รถคันนี้ครับ ผมพบว่าการที่รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำแต่ท้องรถไม่ได้ต่ำเกินไป ความสูงของเบาะมี สอง ออปชันให้เลือก ตรงนี้น่าจะเป็นเบาะต่ำอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่มิลลิเมตรครับ แล้วก็มีเบาะสูงให้เลือกอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ มิลครับสำหรับคนสรีระร่างเล็กอย่างผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเนี่ยเบาะนี้สบายมาก ลงเท้าได้เต็มเลยครับ กับรถต่างๆนี่สะดวกง่ายดายมาก รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำแล้วก็balance บอกเลยดีมากๆครับผม น้ำหนักครับ มีน้ำมันเต็มถังก็อยู่ที่ประมาณ สอง ร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัมครับพอขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยยื่นมือไปจับแฮนด์นะแฮนด์จะมีตุ๊กตายกขึ้นมานะครับแล้วก็กว้าง เก้าร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรครับเมื่อมารวมกับการวางเท้าแบบ forward foot plate นะครับก็คือเท้าจะยื่นไปข้างหน้านะยื่นแขนตึงประมาณหนึ่งนะขี่แล้วเนี่ยไม่ต้องดึงก็หน้าตึงมาตั้งแต่ไกลเลยนะคันนี้นะหล่อมาแต่ไกลเลยครับวันนี้เราเดินทางไกลออกมาท่องเที่ยวนะครับภายใต้มิติแบบนี้พอขี่เดินทางจริงๆแล้วเนี่ย Indian หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout เนี่ยกลับให้มิติการควบคุมที่สบายมากๆครับถึงเป็นคนร่างเล็กนะสามารถพารถคันนี้มาโลดแล่นได้อย่างมีความสุขมากวันนี้ขี่แบบโอ้โหชอบจริงๆฮะควบคุมง่ายดายมากครับขี่ง่ายมากๆยิ่งถ้าเป็นคนที่รูปร่างสูงกว่าผมสักหน่อยนะฮะการยื่นมือมีช่วงให้ปล่อยแฮนด์หย่อนได้นิดนึงเนี่ยควบคุมได้ง่ายกว่านี้ยิ่งสบายกว่านี้เลยครับถึงจะดูเหมือนจะขี่ยาก forward foot plate แบบนี้แต่จริงแล้วใครๆเขาขี่ได้นะขี่ง่ายมากครับมาถึงเรื่องสำคัญครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout ครับตัวท็อปของสายพันธุ์ Scout ในตระกูล Sport Scout เนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่ตัวท็อปสุดเลยสิ่งที่มากับเขาก็คือขุมพลังนะเครื่องใหม่บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่อง Speed Plus ของ Indian ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีครับเป็น V-twin หกสิบ องศาครับเพื่อนๆครับใช้หม้อน้ำระบายความร้อนครับเครื่องบล็อกนี้ถูก mapping นะครับขยับแรงม้าขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยครับ torque เนี่ยจัดจ้านจริงๆก็อยู่ที่ แปดสิบสอง ฟุตปอนด์นะครับอยู่ที่ หกพัน กว่ารอบนั่นเองครับเพื่อนๆสังเกตนะตรงฝาแคร้งนะครับจะมีรหัสแดงเอาไว้นั่นคือของแรงความแรงที่ว่านะครับมันคือการ mapping แล้วรวบรวมพละกำลังต่างๆครบด้านเลยครับชุดเกียร์ของ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout ครับรองรับการขับขี่ได้ดีมากๆครับมีช่วงเกียร์ที่กว้างมากครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยใช้ในเมืองแถวกรุงเทพนะใช้ในเมืองแบบนั้นนะบางทีก็ไม่ถึงเกียร์สี่ก็เหลือๆแล้วนะครับ range เกียร์กว้างมากครับแล้วเกียร์ห้า หกเนี่ยสามารถปั่นความเร็วขึ้นมาได้สะใจมากๆการใช้เกียร์ทั้งหก speed นอกจากจะเกียร์กว้างแล้วเนี่ยยังมี Assist Slipper Clutch นะครับเข้ามารองรับการใส่เกียร์ให้มีความ smooth แต่ก็ยังมี feeling ของความเป็น American cruiser ก็คือยังมีเสียงขบของเกียร์น่ะดังปักให้เรารู้สึกแล้วก็เวลาที่ชูคันเร่งเนี่ยเสียงที่ออกจากปลายท่อนะท่อเดิมคู่นี้นะบอกเลยว่าหนักแน่นสะใจมากๆครับผมมีแอบลองดูความเร็วนิดนึงนะครับไม่ได้ record ไว้คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรถกำลังอยู่ในช่วง run-in ครับรถยังไม่มีการเปิดตัวดังนั้นเราก็เลยจะประคองไม่ให้เขาเกิดอาการเสียหายนะไม่ได้ขี่ความเร็วสูงมากความเร็วที่ทดลองถือว่าความเร็วทำได้รถคันนี้ให้พละกำลังที่สูงแต่รอบเครื่องยนต์นั้นต่ำครับผมเวลาที่ขี่วันวันเนี่ยเขาจะเรียกร้องให้เราใช้ความเร็วที่พอเหมาะพอควรครับไม่งั้นมันจะสะอึกเลยนะถ้าขี่รถที่มีความแรงแบบนี้ก็ต้องใช้รอบดีๆหน่อยวันนี้ก็เราเดินทางไกลก็ถือว่าได้ใช้รอบเต็มที่ครับมีความสนุกสะใจไปพร้อมๆกันครับ torque ค่อนข้างแรงแล้วก็รองรับด้วยชุดเกียร์ที่พอเหมาะมากๆครับที่สำคัญคือเครื่องยนต์นั้นให้ความ balance ดีมากๆครับเวลาที่ขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วนะหรือว่ารอบสูงๆเนี่ยอาการที่สะท้านข้างๆมือหรือว่าตรงตัวเราเนี่ยก็แทบไม่มีแต่ว่ามีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือรถคันนี้ถ้าขี่ในเมืองแล้วติดไฟแดงนะครับแล้วก็รอบเดินเบาเนี่ยความร้อนสะสมที่ขึ้นมาตรงขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติของสไตล์ cruiser ที่เป็นสูบ V-twin นะพัดลมหม้อน้ำก็จะมีการเป่านะครับความร้อนขึ้นมาที่มือประมาณหนึ่งครับขับขี่รถในสไตล์ cruiser ที่เป็น V-twin เนี่ยก็ควรจะใส่ถุงมือที่แบบข้อยาวประมาณหนึ่งก็จะปกป้องได้ครับเรื่องของพละกำลังที่ up ขึ้นมาขนาดนี้รถคันนี้มีโหมดให้เลือกใช้สามโหมดครับผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยครับ Indian หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout กับพวก Scout สกูลสปอร์ตทั้งหลายเนี่ยเขาให้ถังน้ำมันมาแค่ สิบสาม ลิตรเท่านั้น ซึ่งก็มากกว่าตัวเก่าแล้วแต่ว่าน้ำมัน สิบสาม ลิตรเนี่ยถึงจะทำให้ไซส์ถังน้ำมันมันมีความกระทัดรัดมีความกระชับก็จริง สามารถหนีบเข่าเข้าถังได้สวยพอดีก็จริง แต่ว่ามันน้อยนิดนึงนะสำหรับคนที่อาจจะชอบเดินทางประมาณนี้เองครับผม power เยอะๆแบบนี้แรงบิดหนักๆแบบนี้ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scout ก็มีระบบ traction control มาให้พร้อมเลยซึ่งคุณก็สามารถไปปิดได้แค่ใช้นิ้ว touch สัมผัสก็ปิดได้เลยครับ แล้วก็ยังมี cruise control นั่นเองครับ เราสามารถไปเซตได้ที่แฮนด์ฝั่งซ้ายครับ การใช้งานบอกเลยว่าง่ายดายมากๆครับ เป็นความ modern ของ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scout ที่อินเดียนเขาตั้งใจพัฒนามารองรับการใช้งานของคนยุคใหม่นั่นเองครับผม มาถึงประเด็นที่ สี่ ครับ เรื่องของช่วงล่างทั้งระบบเลยครับ ที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scout ให้โช้คหน้า upside down ขนาดแกน สี่สิบสามมิลลิเมตรปรับได้เต็มระบบครับ ด้านหลังนะครับเป็นโช้คคู่ที่มี sub tank สามารถปรับค่าได้ละเอียดเช่นเดียวกันครับ ช่วงล่างวันนี้เดินทางมาเนี่ยการทำงานซับแรงสะเทือนที่เราผ่านถนนหลายช่วงเลยโดยเฉพาะแถวสระบุรีเนี่ยบอกเลยว่าเก็บเรียบเหมือนรถสปอร์ตเลยครับรถคันนี้ให้วงล้อมาสวยงามมีการปัดเงาตรงขอบด้วยนะครับล้อแม็กหน้าครับก็ สิบเก้า นิ้วครับล้อหลัง สิบหก นิ้ว พร้อมยาง Metzeler Cruisetec ครับคือเป็นยางสปอร์ตมาเลยครับซึ่งมีความหนึบดีมาก องศายางต่างๆ ขอบล้อไซส์ล้อเนี่ยเป็นยางแบบรถสปอร์ตนะครับที่มีความคล่องตัวสูงทำความเร็วได้ดีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scout นะครับให้ดิสหน้าคู่แล้วก็ให้คาลิเปอร์ที่เป็น Radial Mount ของ Brembo เลยฮะดิสหลังนะก็เป็นจานขนาดใหญ่แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ก็ให้มาแบบสอง Channel วันนี้มีโอกาสได้ลอง เอ บี เอส ด้วยครับ ความละเอียดของ เอ บี เอส เนี่ยมีความนุ่มนวลมีความพอเหมาะพอดีลองแล้วก็feeling ดีด้วยมีความปลอดภัยสูงมากครับในคราวนี้ครับอินเดียนเขาได้ส่งพี่น้องในตระกูล Sport Scout ที่เป็น Limited อีกรุ่นหนึ่งเป็นสีดำนะมาให้เราสัมผัสด้วยครับจะมีความแตกต่างในเรื่องของพละกำลังครับตัวออปชันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้ค telescopic แบบธรรมดาโช้คหลังก็เป็นโช้คคู่ธรรมดาครับดิสหน้าก็จะเป็นดิสเดี่ยวนั่นเองครับผมก็มีความลดหลั่นกันมา คนที่ชอบสีของ Sport Scout Limited แต่อยากได้ออปชันของ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็สามารถเบิกทุกๆ part ใส่ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าคาลิเปอร์นะครับโช้คหลังครับแล้วก็ชุดสีรวมทั้งคุณสามารถไป set mapping ให้ได้ความแรงเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ยังได้นะสามารถติดต่อที่อินเดียนแล้วแจ้งความประสงค์ได้เลยครับเรื่องของฟังก์ชันนั่นเองครับอย่างแรกเลยนะครับตัวโคมไฟหน้าสว่างชัดเจนเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ครับระดับของการเซตมาก็ทดลองใช้แล้ว พอดีมากๆครับมีความสว่างชัดเจน มีความสวยด้วย ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆ เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดครับการ control ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอของเขาเป็น ที เอฟ ที สี่ นิ้วครับก็เป็น multifunction ดิจิตอลล้วนๆเลยฮะ control ได้ทั้งสองฝั่งมือเลยครับฝั่งซ้ายครับก็จะเป็นปุ่มที่ไว้เซต Cruise Control นะครับจอยสติ๊กที่เอาไว้กดแช่เพื่อจะเซตโหมด หรือว่าการเลือก เซตค่าต่างๆครับ ด้านขวานะครับก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่เอาไว้กดวนดู interface ของหน้าจอเราครับ Indian เขาให้หน้าจอทั้ง modern แล้วก็แบบคลาสสิกดูได้ครบทุกๆฟังก์ชันเลยว่าจะเป็น range ระยะทางต่างๆ ดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับดูความเร็วสะสม หรือว่าระยะเวลาที่เราใช้รถต่างๆเนี่ยซึ่งอันนั้นก็เหมาะสำหรับสาย touring เนี่ยมีมาให้ครบถ้วนมากๆ แล้วก็ยังเป็นจอที่สามารถใช้ touch screen ได้ การใช้ map ใน Indian 101 Scout ตอนนี้ยังรอการอัปเดตเวอร์ชันนะครับเนื่องจากว่าตัวที่เรารีวิวเนี่ยเป็น demo ฮะตัว map ที่มาให้ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและใช้แอปพลิเคชันของ Indian เนี่ยก็รอการอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับตัวที่จะส่งมอบจริงๆ อันนี้ต้องรอทาง Indian confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ Indian 101 Scout คันนี้แล้วก็ Sport Scout ทั้งหมดให้กุญแจมาเป็นแบบ smart key ครับการสตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายดายมากๆครับแค่เราเอา smart key เข้าใกล้รถในระยะที่กำหนดก็คือประมาณไม่เกินเมตรนึงนะกดปุ่ม on ตรงที่ระหว่างเครื่องยนต์ทางฝั่งซ้ายครับแล้วก็มาใช้ตัว Switch off run ด้านขวากดทีเดียวเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาอย่างง่ายดายมากๆครับมีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือรถคันนี้นะครับเขาก็ให้หน้าจอ ที เอฟ ที สี่ นิ้วที่บอกครับระบบปฏิบัติการเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความหน่วงช้าอยู่เล็กน้อยดังนั้นใครที่จะขี่ 101 Scout หรือ Sport Scout รุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์นะครับให้ Indian เขาอัพเฟิร์มแวร์ที่เป็นตัวขายจริง อาจจะเพิ่มความเร็วได้มากขึ้นในการ setting หน้าจอ แต่ยังไงก็ตามครับสิ่งที่ให้มาในฟังก์ชันนะครับระบบทั้งคันเนี่ยถือว่าทันสมัยและก็รองรับการใช้งานได้อย่างครบถ้วนแล้วครับ
She's such a lady. When it comes to fancy jewels, I spend my money to get the love she makes me choose. She's such a lady. And even though I'm with her smile, she is little for his funny, funny. She'll make you cry. She's such a lady.
สำหรับบทสรุปข้อที่ ห้า ครับ ในความ modern ความเก๋าของความเป็นแบรนด์ Indian อยู่ทั่วร่างแบบนี้ครับสมรรถนะหน้าตาภาพลักษณ์เนี่ยเรียกว่ามาพร้อมกันเลย ขึ้นไปขี่แล้วเนี่ยเรียกว่าหล่อไม่ซ้ำใครเลยเนี่ยจาก สอง สีสันของ 101 Scout ที่มีสีแดงแล้วสีขาวคันนี้ที่ผมรีวิวนะ เนื่องจากว่าเราทำรถรุ่นนี้ตอนที่ยังไม่มีการเปิดราคาเป็นทางการนะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ description ไว้ให้ในภายหลังแล้วกันครับว่าราคาเท่าไหร่ สมรรถนะแบบนี้ความหล่อแบบนี้แตกต่างไม่ซ้ำใครแบบนี้ขี่ไปไหนเนี่ยรับรองว่าคนที่มองเห็นเนี่ยเหลียวจนคอเคล็ดแน่นอนนะ one o one Scout แล้วก็ Sport Scout ตัวรถเนี่ยก็รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมจาก Indian ที่มีของตรงรุ่นให้เลือกใช้มากมายครับ ด้านหลังก็จะสามารถติดตั้งกระเป๋า touring ข้างๆได้เช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งเรื่องของการ protect body ครับก็จะมีตัว mod สำหรับการติดตั้งสำหรับ protect รถพร้อมเลยครับผมการติดตั้งทะเบียนนะครับก็จะพร้อมสำหรับติดตั้งทะเบียนแบบข้างในสไตล์อเมริกันด้วยครับ Indian Scout และ พื่อนๆของเขาในทุกๆรุ่นเนี่ยทุกคนสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายครับก็คือที่อินเดียนพระรามห้าแล้วก็อินเดียนวิภาวดีนะครับถ้าเป็นแฟนของ cruiser พันธุ์แท้นะบอกเลยว่าอินเดียนนั้นเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดครับผมโดยเฉพาะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout แบบนี้เอาละครับทุกคนครับสำหรับคราวนี้เรียกว่าครบถ้วนสำหรับทุกๆ feeling ของ Indian หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง Scout ครับตัวพ่อตระกูล Scout รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า ครับคราวหน้านะเรายังมีรถดีๆอีกหลายรุ่นเลยนะการที่เราได้รถคันนี้มารีวิวเนื่องจากว่าก็เกิดจากการสนับสนุนของแฟนๆช่องของเรานั่นเองที่มาคอมเมนต์มาติชมต่างๆครับคราวหน้าเรามีรถใหม่ๆเตรียมไว้ทุกคนได้ชมกันอีกเต็มๆอารมณ์อีกแน่นอนครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับแล้วเจอกันคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ